มาแล้วครับมาแล้วด่วนๆครับเลขล็อกอาจารย์แจ็คครับผมมาแล้วครับมาแล้ว ครับหวดสองทับ ห้า ทับหกเจ็ดมาแล้วครับผมหวดที่แล้วครับผมหก ทับสิบหกทับสี่ทับหกเจ็ดครับผมครับ เด่นเก้าครับเต็มเต็มเลยครับผมเต็มเต็มเลยครับผมงวดที่ห้าครับผม เลขรองครับเต็มเต็มเลยครับผมทั้งบนทั้งล่างครับผมครับงวดนี้ครับผมสองครับผมสองครับผม สองครับ ทับห้า ทับหกเจ็ดครับผม มาแล้วครับผม เลข ครับผมวิ่งครับผมตัวเด่นเลยครับผม ครับตัวรองครับผม ครับ ครับ ตัวเด่นครับผม ครับ แคปได้แคปเลยครับผม ครับสนับสนุนสลากกินแบ่งครับถูกต้อง ครับผม หาจับจองเลยครับผมเลขล็อกอาจารย์แจ็คครับผม ครับด่วนๆเลยครับผม